สวัสดีครับ มาพบกับเพจไขมันดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการ warm up นะครับ ก็จะเป็นวิธีการ warm up ง่ายๆนะครับสำหรับท่านที่อยู่ที่บ้านนะครับ ก็สามารถเริ่มต้นในเรื่องของการ warm up ได้ ก่อนที่เราจะไป workout ในเรื่องของโปรแกรมการ training หรือว่าการออกกำลังกายโดยทั่วไปนะครับ ก่อนอื่นเลยมีท่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะทำสักประมาณ 4 ท่านะครับอย่างเช่นท่าแรกเลยนะครับ jumping jack ง่ายๆเลยนะครับ เหมือนการกระโดดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างเช่น set up ท่าก่อนเลยนะครับ ขากว้างเท่าช่วงสะโพกก็ได้นะครับมือใหม่นะครับ ลองช้าๆก่อนกระโดดเข้ามา ช้าๆนะครับ แล้วกระโดดออกพอเราเริ่มได้หรือว่าเราสามารถทำได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับลองต่อเนื่องนะครับ เร็วขึ้น ช้าๆ soft หัวเข่านะครับช้าๆนะครับโอเคทำประมาณสัก 20-30 วินาทีนะครับ ส่วนท่าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ High Knee นะครับ ก็แค่เป็นการยกเข่าธรรมดานะครับช้าๆดูนะครับยกเข่าทีละข้างนะครับ ยกเข่าให้สูงแตะที่มือเราเลยนะตอนเราทำนะครับ เราเกร็งหน้าท้อง หายใจตลอดเวลานะครับ พอได้แล้วเร็วขึ้นเรื่อยๆ ช้าๆโอเค ถ้าเกิดใครไม่ไหวเราก็ option ไปก่อนนะครับ ช้าๆทำเหมือนกันนะครับ ประมาณ 20-30 วินาทีนะครับท่าต่อไปนะครับ เป็น butt kick นะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของท่า cardio อย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อการ warm up นะครับ butt kick นะครับ หรือว่า running leg curl นะครับ ก็เหมือนเราวิ่งแล้วเตะก้นตัวเองนะครับ แต่เราเอามือมาลองเพื่อจะได้ไม่สูงมากนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เริ่มจากช้าๆก่อน ช้าๆก่อน มองด้านข้างนะครับ จะได้เห็นล็อกตัวให้นิ่ง แล้วเร็วขึ้น พอได้แล้วเร็วขึ้น ถ้าเกิดใครไม่ได้ช้าๆก่อนนะครับ โอเคทำเหมือนกันประมาณ 20-3 วินาทีนะครับ ส่วนท่าสุดท้ายเป็นท่าเคลื่อนไหวนิดนึงนะครับ เป็นท่าสไลด์นะครับเดี๋ยวมาดูกันช้าๆนะครับ สไลด์แตะ 1 2 แตะ 1 2 แตะและเร็วขึ้น พอได้แล้วเร็วขึ้นช้าๆแตะใครทำไม่ได้นะครับ หรือว่าทำไม่เร็วพอ 9 แตะ 9 แตะ พอเราทำได้แล้วหรือปรับสภาพได้แล้วเร็วขึ้นเรื่อยๆ 9 เร็วขึ้นนะครับ ช้าๆ โอเคเป็นยังไงบ้างครับอย่างน้อยนะครับทำ 20-30 วิ นะครับ เหมือนกันเลยทุกท่านะครับแล้วทำวนตั้งแต่ท่าแรกเลยนะครับจนครบ4ท่า เอาเท่าที่เราไหวก่อนสักประมาณ 5-10 นาที นะครับแค่นี้การ warm up ก่อนที่เราจะ workout ก็ได้ประสิทธิภาพในเรื่องของการออกกำลังกายได้มากขึ้นแล้ว นะ